เที่ยวไทยไปกับก้อยค่ะ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวกันที่เกาะกูดนะคะ เป็นทริปสั้นๆ 2 คืน 3 วันเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าก้อยจะพาไปที่พักที่ไหนบ้างนะคะ ก็เป็นทริปที่เริ่มจากเชียงใหม่กรุงเทพก่อนเนาะ เพราะว่ามันไม่มีบินตรงนะคะ ก้อยก็บินมาลงสุวรรณภูมิเนาะ แล้วก็ขึ้นจากสุวรรณภูมิไปลงตราดนะคะ แล้วก็นั่งไปท่าเรือ แล้วก็จากท่าเรือเนี่ยไปเกาะกูดอีกทีหนึ่ง คือผจญภัยมากนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เป็นเครื่องบินใบพัดเหรอ เครื่องบินเล็ก พอมาถึงสนามบินเล็กมาก เราก็รับกระเป๋ากันอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีสายพงสายพานใดๆ แล้วนะคะ สนามบินตราด ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะขึ้นรถตู้ไปท่าเรือนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่ท่าเรือ คือเรามาท่าเรือแล้ว ท่าเรือเขาก็พาเรามาที่เรือค่ะ อันนี้เป็นของบุญสิรินะคะ อันนี้เรือที่เราจะไปนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งในเรือของบุญสิรินะคะกำลังจะไปเกาะกูดค่ะ กว่าจะถึงเกาะกูดคือออกบ้านตี 4:30ถึง 4 โมงเย็น <laughs> ไม่เกินจริง Finally ถึงแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปเช็คอินนะคะ คืออยากจะบอกว่าทางมาทรหดมาก จากท่าเรือเราต้องนั่งรถสองแถวมาอีก นี่นะคะ ห้องพักเรา แทนแทนอันนี้คือมาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะจึ๊ดนจึ๊ดนให้ดูก่อนขออนุญาตวางกระเป๋าหนึ่งเฮ้ย เป็นอย่างนี้ด้วยเจนเจนเปิดยังไงล่ะคะ ว้าว เห็นอยู่ เห็นทะเลนิดนึง สวยงาม ชุบตรงนี้ก็เป็นพวกโซนมินิบาร์เนาะ แล้วก็เป็นที่อาบน้ำ เฮ้ย มันดีมากอะแก ชอบมาก นี่เป็นส่วนของที่พักนะคะ สวยงามมากๆ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าหาดของรีสอร์ทไฮเอาท์เกาะกูดนะคะ ในที่สุดก็มาถึงสักทีค่ะทุกคนกว่าจะถึงเนี่ยคือแบบ เหนื่อยมากๆเลย เพราะว่าก้อยเองอะเดินทางจากเชียงใหม่มาสุวรรณภูมิใช่ปะแล้วก็บินจากสุวรรณภูมิมาสนามบินตราดแล้วก็นั่งรถจาก สนามบินตราดอะมาท่าเรือประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็นั่งเรือ จากท่าเรือมาท่าเรือเกาะกูดอีก1ชั่วโมง แล้วก็นึกว่ามันจะถึงแล้ว มันยังไม่ถึงค่ะทุกคน ต้องนั่ง2แถว รถ2แถวมาประมาณอีก 35-40 นาทีเพื่อจะมาถึงรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ คือแบบไม่คิดว่าแบบ การเดินทางมันจะทรหดขนาดนี้ คือไม่รู้จริงๆสาบานเลย นึกว่าแค่แบบ นั่งรถแล้วก็มานั่งเรือแล้วก็ถึงเลย กว่าจะถึงคือแบบก็เย็นแล้วอะเสียดายมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันแบบจะใช้เวลานานขนาดนี้เนาะ แต่ว่าที่พักอะสวยมากๆทุกคน เป็นที่พักที่แบบ ฮิวใจอะ ที่พักของก้อยเนาะก็จะเป็นที่พัก ที่เป็นแบบมีพูลวิลล่านะคะ ที่นี่มันจะมีห้องแบบ2แบบเนาะ คือมีพูลวิลล่ากับไม่มีเนาะ ที่มีพูลวิลล่ามันก็จะมีแบบ3แถว คือแถวแรกเนี่ยจะ เห็นหาดอย่างนี้เลย ก็เรียกว่า beachfront เนาะ แต่ว่าตอนที่ก้อยจองมันเต็มก็คือได้แถวที่2ก็จะเห็นวิวทะเลนิดนึง เรียกว่าแบบ sea view อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแถวที่3นะคะ ก็และอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นแบบเหมือนกันแต่ว่าไม่มีสระเนาะ ก็จะประมาณนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้เป็นข้างหน้านะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นี่ อันนี้จะเป็นโซนที่แบบ ไม่มีสระ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่กินข้าว คือบรรยากาศดีมากทุกคน แต่ว่าที่พักของก้อยอ่ะจะอยู่แถบนู้นเลยนะคะ นี่จะให้ดู อันนี้คือตอนประมาณ6โมงเย็นแล้วนะ คือดีป่ะ ไวบ์ดีมากๆเลย เหมาะแก่การมาพักผ่อน แต่ก่อนจะได้พักผ่อนก็คือยมแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นเบรคฟาสต์นะคะ กินได้ถึง10โมง ตอนนี้เรามาเรือนะคะ <laughs> จริงๆกลัวมากเลยแต่ว่าเพื่อนนะคะบอกไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร พี่คนขับก็บอกไม่เป็นไรมันปลอดภัยนะคะเพราะว่าเรามาแค่ถ่ายรูปเฉยๆนี่นะก็จะเป็นเรือแบบนี้ เป็นเรือเล็กๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะโยกเยกมากจ้า
ตรงนี้ตกหมึกถ่ายรูปนะครับ
ได้ครับ
ตามสบายเลยตรงนี้
เราเหมามากัน 4คนนะคะ
ไม่ต้องกลัว
ก็จะเป็นเรือแบบนี้
กลัวว่ะ
นะคะ คือจริงๆก้อยกลัวมากก้อยจะไม่มาแล้วแต่ว่าเพื่อนๆกับพี่คนขับเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรนะคะ
นอกจากเราห้าคน
<laughs> คือก่อนหน้านี้ฝนมันตกไงก็เลยกลัวนึกออกไหม
มันตกไปจริง
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมตกหมึกแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ โอ้
พี่ทำให้หนูเลยแล้วเดี๋ยวหนูจะเป็นคนตก
ไม่แค่เป็นคนจับเฉยๆ
เออพี่เหวี่ยงให้หนู
ได้
เอาไอ้หมด
นี่คือเขาพามาตกหมึกพี่แล้วมันเพิ่งมีฝนแล้วหมึกมันจะออกมา
มีครับมีตลอดครับหมึกมันไม่กลัวฝน
มันเป็นหมึกพันธุ์อะไรอะพี่
หมึกหอมครับ
หมึกหอมอ๋อที่เรากินกันเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ที่ลูกค้ามาทานประจำครับส่วนมากจะเป็นหมึกหอม
ใช่ที่มันเป็นซาซิมิใช่ปะ
ถ้าตกกลางคืนอ่ะมันจะเป็นหมึกกล้วย
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นกิจกรรมตกหมึกเราก็ได้มาตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะคะ พี่เขากำลังทำให้
เดี๋ยวรอเขาแล่ตกกัน
ใส่เนาะ
อืม เออแต่มันใสมากเลยเนาะ
ถ้าเรามาเรือแบบนี้เขาจะพาเราไปดำน้ำกับตกหมึกแต่ว่าเราไม่ดำ เพราะเรากลัวดำ <laughs> คืนที่2เราพักที่สยามบีชนะคะแต่อยากจะบอกว่า ห้องไม่ตรงปกอย่างแรง คือมันมีที่เก่ากับที่ใหม่อะก็ไม่รู้เรื่องอะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่สวยเลยแต่ว่าหาดของเขาว่าสวยมากทุกคนแสงดี อันนี้คือ6 โมงเย็นนะ ชิลเนาะ บรรยากาศรอบๆที่พักคืนที่2เรา คือหน้าหาดคือสวย อันเนี้ย พระอาทิตย์กำลังจะตกหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เราเหมารถ ออกมากินข้าว นุชเหลืองซีฟู้ด ร้านที่2นะคะตำโคราช เหลาแซลมอนปูปลาร้าคอหมูย่าง เป็นโซนกลางคืนของเขา Last day ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตื่นมากินอาหารเช้า แล้วก็มาเดินเล่นที่หน้าหาดเนาะคืออยากจะบอกว่าที่เนี่ย น้ำใสมาก คือแบบทะเลสวยมากนะคะ แต่ว่าข้อเสียของที่นี่คือที่พักอะไม่ค่อยโอเค คือเราจองจาก Agoda มาเรามีความรู้สึกว่ารูปมันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ แล้วก็ห้องไม่ค่อยสะอาด อาหารไม่ค่อยอร่อยอะไรเงี้ย สู้ Hideout ไม่ได้ทั้งที่ราคาก็ไม่ได้ถูกนะ คือคืนนึงอะ4,000 กว่าบาท ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลย แต่ว่าก็นั่นแหละไม่เคยมาเนาะก็รู้สึกเลือกผิดไปนิดนึงนะคะ คือทุกคนดูดิที่พักมันเหมือนแบบ มันไม่โอเคอะแต่ก็ผิดที่เราแหละ เราดูไม่ดีเองเนาะ ก็ นั่นแหละให้ทะเลเยียวยาจิตใจนะคะ เพราะว่าที่ Hideout ที่พักดีทุกอย่าง แต่ว่าทะเลมันจะไม่ใสเท่านี้เนาะ เพราะว่าหน้าทะเลส่วนใหญ่อะมันจะเป็นโขดหินนะคะ ก็ถ้าให้เลือกก็ ที่เนี่ยมันจะมีเฟสใหม่นะทุกคนที่เขาโฆษณา มันจะเป็นห้องพักใหม่ ซึ่งก้อยเองอะ ก็ไม่รู้เรื่องไง ก็คือคิดว่ามันเหมือนๆกันอะไรเงี้ย ก็คือจองมาปรากฏว่าที่พักเป็นแบบเนี้ยทุกคน เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอะ ห้องก็ไม่ค่อยสะอาด ก็เจอแมงสาบเลยนะ มดเยอะ แมงเม่าบินเข้ามา คือแบบ ไม่ประทับใจเลยอะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเช็คเอาท์แล้วก็มีรถมารับนะคะ แล้วก็จะไปขึ้นเรือที่เกาะกูดเพื่อกลับขึ้นฝั่งที่ท่าเรือแหลมศอกเนาะ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็จะ ขับรถกลับกรุงเทพกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนก้อยขับรถมากันเนาะ แต่ว่าก้อยค่ะมานั่งเครื่อง ขากลับก็จะกลับกับเพื่อนเลย เพราะว่าอยากจะเที่ยวแบบ ตามแต่ละจังหวัดค่อยๆไปนะคะ ก็จะว่าจะไปกินทุเรียนที่จันทบุรี และเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะพามาเที่ยวใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย